สวัสดีครับ สมาชิกเพจเรื่องของกูRu พบกับรายการกูRu on tour วันนี้เรายังอยู่ในกีฬายิงปืนอยู่นะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับทำการเปรียบมวยระหว่างปืน Glock 43 และ Kar PM9 ผมได้รับข้อความจากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามรายการ บอกว่าต้องการชมปืน subcompact หลาย ๆ ยี่ห้อ ยินดีครับ ใน EP ต่อๆไป ผมจะนำเสนอปืนและฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะทำการเปรียบเทียบระหว่างปืน 2 รุ่นแต่ยี่ห้อเดียวกันครับ Sig Sauer ทำไมผมถึงเลือก Sig Sauer เพราะจาก EP ที่แล้วเป็น subcompact ที่มีคุณสมบัติพกซ่อนเป็น backup กันเป็นปืนเล็กกระทัดรัดใช้กระสุนขนาด 9 มม หาซื้อได้ตามสนามทั่วไปราคาไม่สูงมาก ผมจึงคิดว่า Sig Sauer 2 รุ่นนี้จะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังติดตาม และเลือกหาปืน subcompact ครับ ในตัวแรกนะครับเป็น P365 ผมจะเปรียบเทียบระหว่างมิติปืนนะครับระหว่าง P365 ที่ใส่แมกกาซีนแบบ ต่อส้นแม็กนะครับสำหรับผมเป็นคนที่มือใหญ่เหมาะกับปืนที่มีแมกกาซีนแล้วต่อส้นแม็กนะครับเวลา grip ปืนนิ้วก้อยจะไม่หลุด กับอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมของ Sig Sauer คือ P938 ครับเฟรมล่างนะครับเป็นอลลอยแต่มีน้ำหนักเบามากนะครับมีน้ำหนักเบามาก เช่นกันครับปืนที่ผลิตมาจากโรงงานจะมีแมกกาซีนสั้น สะดวกต่อการพกซุกซ่อน และแมกกาซีนที่มีต่อตูดเหมาะกับคนมือใหญ่ ซึ่งเวลา grip ปืนจับปืนนะครับนิ้วก้อยจะไม่ตกปืน 2 รุ่นนี้นะครับทำการยิงในระบบ Single Action นะครับคือถ้าไม่ดึงสไลด์ลูกไม่เข้ารังเพลิงไกจะไม่สามารถทำงานได้ครับแต่เมื่อเราดึงสไลด์ ไกจะอยู่ในลักษณะพร้อมทำการยิง แต่ 938 นะครับ เป็นปืนที่มี นกด้านนอกนะครับ ดูผิวเผินลักษณะปืนเขาจะเหมือนโค้น 1911 นะครับ ในระบบปฏิบัติการคือ 1911 จึงจะทำการยิงได้ และเช่นเดียวกันครับ ปืนรุ่นนี้ หากกระสุนอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถง้างนกแล้วยิง ต่อเนื่องได้ทันทีครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ มีเซฟด้านซ้ายและด้านขวา ตัวนี้นกนอก ตัวนี้นกใน มิติความหนาของปืนนะครับ ความหนาจากด้านบนถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ มีความหนาที่เท่ากันลำกล้องยาวเท่ากันนะครับ สไลด์จากด้านหน้าจนถึงด้านหลัง P365 ยาวกว่านิดนึงครับ แต่เมื่อรวมกับตัวนกของ 938 แล้ว มิติความยาวจากด้านบนเท่ากันครับ ความหนาของด้าม P938 บางกว่าครับดูจากลักษณะแมกกาซีนที่ใส่และเมื่อนำแมกกาซีนไปใส่ 365 เหตุที่ความหนาของ 365 มากกว่าเพราะ P365 มาจากโรงงานแมกกาซีนเป็นแบบ 2 แถวครับสามารถบรรจุกระสุนได้มากกว่า P938 มีดีอย่างไรไปชมพร้อมกันที่สนามครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืน 333 รังสิตนะครับ สนามนี้นะครับเปิดรับสมาชิกท่านสามารถเข้ามาสมัครสมาชิก และทำการยิงในช่องต่างๆ ได้บรรยากาศเหมือนเมืองนอก สนามนี้มีจุดขายที่เด่นกว่าทุกๆสนาม คือสนามไรเฟิลที่ถัดออกไปนะครับ ท่านใดที่สนใจในกีฬายิงปืนแวะมาเที่ยวชมและสมัครสมาชิกได้ครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงปืน SIG Sauer นะครับระหว่าง P938 นะครับและ SIG 365 ซึ่งอันนี้ผมซื้อมายังไม่เคยลองยิงนะครับ จะทำการยิงที่เป้า IDPA ระยะ 10 เมตรนะครับ เป็นการยิงต่อเนื่อง ชุดแรกจะยิงด้วยกระสุนจริง ในการยิงปืนทุกครั้งนะครับ ในสนามยิงปืนท่านต้องมีเครื่องป้องกันหูและตานะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องป้องกัน เครื่องที่ใช้ช่วยในการเล่นกีฬายิงปืน แข่งขันกีฬายิงปืน และอุปกรณ์แต่งปืนทุกชนิดนะครับ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ร้าน Action Gear นะครับ และร้าน PP Tactic ผมจะขึ้นที่อยู่และเบอร์โทรไว้ครับ ตาพร้อมครับ หูพร้อมครับ
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try that might miss, gotta find that. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, I'm doing things right. In the summer on a goose and or find a nightclub at the end of the night, oh. We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
365 เป็นที่น่าพอใจครับ 938 ทำการยิงชุดที่ 2 นะครับ เป็นการยิงต่อเนื่อง
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. I'm tired of shit, and the coffee ain't hit Yeah, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and not even that paid.
ผิดที่ตัวผมเองผมกระตุกไกและมีความตื่นเต้นกับการ เร่งนะครับโดยที่ยังไม่คุ้นกับไกปืน เช่นกันครับ ตำแหน่งที่เล็งชุดแรกเล็งช่วงกึ่งกลางขึ้นบนชุดที่2เล็งหัวลงล่างอันนี้ตัวผมเองครับ สำหรับผลการยิงในวันนี้นะครับก็โดยส่วนตัวถ้าเปรียบเทียบยี่ห้อเดียวกันนะถ้าเรื่องความแม่นยำเรื่องการจัดศูนย์เล็งเรื่องไกปืนผมให้น้ำหนักไปที่ P365 เพราะน้ำหนักตัวปืนด้วยการยิงที่ค่อนข้างง่ายไกปืนคมนะครับกลุ่มกระสุนดี ผมให้คะแนน P365 มากกว่าครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการยิงปืนที่แม่นยำปลอดภัย และภาพของปืนมันขึ้นอยู่กับตัวผู้ยิงด้วยถ้าผู้ยิงมีความพร้อมศึกษากฎความปลอดภัยมาให้ดีและฝึกฝนบ่อยๆผมเชื่อว่าเป้ากลุ่มกระสุนและอื่นๆที่จะตามมาเป็นผลดีกับตัวผู้ยิงแน่นอนครับสำหรับกูรูออนทัวร์มายิงปืนกันวันนี้ผมต้องขอบคุณท่านตามจนจบรายการและท่านต้องการให้ผมไปรีวิวปืนอะไรนะครับด้วยความรู้ความสามารถที่มีด้วยปืนที่มีจะพาทุกท่านไปชมกันแบบสบายๆสไตล์กูรูสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life.